ช่วงนี้สลิมมีความสุข สลิมมีความสุขจริงๆนะ พี่ๆน้องบอกเลยนะ ใครเหงาเหงาเครียดเครียดๆนะ น้องแนะนำเลยนะ ช่วงกลางวันกลางวันวันธรรมดา บ่ายสองบ่ายสามแบบเนี้ย ใครเหงาเหงาง่วงง่วงๆอยู่นะ ไถ TikTok ไถไปจะเจอห้องห้องส้ม ห้องส้มจะคุยกันประมาณ ตรงช่องนี้มีประมาณหกช่อง แล้วก็คนจัดอีกหนึ่ง แล้วก็จะอวยกันอวยกันคุยกัน พี่กดเข้าไปฟังนะ แล้วพี่จะหัวเราะ พี่อย่าพี่อย่าไปมองแบบ ด้วยอคติว่าแบบคนพวกนี้ไม่มีความรู้นะ แต่จริงๆเขาก็เหมือนไม่มีความรู้แหละ แต่พี่กดเข้าไปดูนะ ไปฟังนะ แล้วพี่จะขำ ขำจริงๆ ขำแบบ เฮ้ย คิดได้ไงอ่ะ พูดได้ไงอ่ะ แปลก คุณป้าบอกว่า ป้าด้อมส้ม เขินจังเลยค่ะเนี่ย คุณพี่คะเขาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเขินจังเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณพิธา ได้สามร้อยห้าสิบเสียงอะ แล้วใครจะเป็นฝ่ายค้านอะ เราจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวเหรอเขินจัง เขินแล้วเขาทำท่าเนี้ย เขินอะ เขินมันแบบมันรู้สึกเขินแบบบอกไม่ถูกพี่เหมือนแบบ เหมือนตอนสาวๆที่มีหนุ่มๆมาจีบครั้งแรกอ่ะ มันจะเขินๆอายๆหน่อยอ่ะแบบ คุณพิธาเป็นนายกครั้งแรก เป็นนายกคนเดียวได้สามร้อยห้าสิบเสียงพี่ แล้วคนอีกคนนึงก็ถามอ้าวแล้วใครจะเป็นฝ่ายค้านล่ะ ไม่เป็นไรก็ให้ประชาชนเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าเรามีนายกที่เก่งขนาดนี้ นายกที่เก่งมากๆ มีความสุขแบบบอกไม่ถูกอ่ะพี่คอยดูนะ ถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกนะ เดี๋ยวดิฉันจะเลิกไลฟ์แล้ว ฉันจะไปเลี้ยงควายปลูกหญ้าปลูกข้าวแล้ว น้อง น้องอยากจะไปคอมเมนต์มากเลยอะ ป้าคะ คุณป้า คุณป้า ถ้าคุณป้ามโนเก่งขนาดเนี้ย รู้นะ คุณป้าพูดอย่างเงี้ยเพื่ออะไร ที่บอกว่าถ้าพิธาได้เป็นนายก จะเลิกไลฟ์แล้วจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย จริง ๆ คุณป้าไม่อยากเลี้ยงวัว ไม่อยากเลี้ยงควายหรอก คุณป้าถึงพูดแบบนี้ เพราะคุณป้ารู้ว่ายังไงพิธาก็ไม่ได้เป็นนายก ถ้าคุณป้าอยากไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจริงๆอ่ะ คุณป้าจะไม่พูดแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณป้าอย่ามาหาแสงด้วยกันแบบ โอ๊ยดีใจจังเลยอ่ะ ถ้าพิธาเป็นนายกนะ ฉันจะเลิกไลฟ์แล้วเธอ ฉันจะเลิกไลฟ์แล้วนะ ฉันจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกแล้ว คุณป้าคะ มึงไม่ได้อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ มึงรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มีทางได้เป็นนายก เขาจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่แล้ว พรรคจะโดนยุบอยู่แล้ว มึงรู้ทั้งรู้ มึงพูดออกมาได้ยังไง มึงโกหก มึงตอแหล มึงกำลังหลอกลวงประชาชนอยู่ ความเป็นจริงอะป้าไม่ได้อยากไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าป้าอยากไปจริงๆป้าต้องไม่พูดแบบนี้ ถ้าป้าอยากไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจริงๆป้าต้องพูด ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเมื่อไหร่นะ ฉันจะไปเลิกฉันจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยการเลือกตั้งครั้งหน้าฉันเอาหัวเป็นประกัน ถ้าคุณพิธา ไม่ได้เป็นนายก ฉันจะเลิกไลฟ์ตลอดชีวิตฉันจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าป้าพูดแบบนี้นะ ป้าเลิกไลฟ์ตั้งแต่วันนี้ได้เลย แล้วป้าเตรียมซื้อวัวซื้อควายเลี้ยงได้เลย เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้เป็นป้า เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้เป็นป้าเข้าใจปะ แต่ถ้าป้าพูดว่าถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกนะ ฉันจะเลิกไลฟ์แล้วนะพวกเธอ ฉันจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ป้า ป้าไม่มีวันได้ไป ป้ารู้อยู่แก่ใจ ป้าอย่างโง่ ป้าไม่ได้ไปหรอก เขาไม่มีทางได้เป็น เขาถูกตรวจสอบจริยธรรมอยู่ เขาจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่รู้ทุกวันนี้เวลาเขาออกสื่อป้าได้ดูสภาพหน้าเขาไหม ทุกคนได้ดูไหมอ๋อแล้วจริงๆน้องจะบอก การที่เขาทำแบบนั้นน่ะ การที่เขาทำแบบนั้นน่ะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนเอ้ยคุณ คุณกำลังพูดหลอกตัวเองปลอบตัวเองอะ ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเขาไม่มีทางได้เป็น แล้วคุณบอกว่าถ้าเขาเป็นเขาจะเป็นได้ยังไงเขาไม่มีทางเป็น เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณป้าต้องรู้นะคะ อ่ะผ่านเรื่องนี้ไป ผ่านมาถึงคุณลุง พอเขาคุยกันนะแล้วเขาดีใจกันนะโอ้ยคุณลุงคุณคุณป้าบอกดีใจโอ้ยเดี๋ยวพิธาได้เป็นเขินจังเลยอะได้สามร้อยห้าสิบเสียงอะทำยังไงดีอะ ได้สามร้อยห้าสิบเสียงทำยังไงดีล่ะเขินจังเลยลุงบอกเออเนี่ยคิดไม่ออกเลยอะ ถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลอะเราจะให้ใครเป็นนายกดี คุณป้าบอกว่าคุณพิธาสิคะคุณพิธาคุณลุงบอกว่า ไม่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  ในพรรคก้าวไกลอ่ะมีคนเก่งๆหลายคน หลายคนมีคุณสมบัตินะที่จะนั่งเก้าอี้นายก คนที่มีคุณสมบัติที่นั่งเก้าอี้นายกมีหลายคนมากในพรรคนี้ ฉันนี่นะฉันนี่ขำเลยตอนได้ยินคำเนี้ย ลุงบอกว่าสิริกัญญาหนึ่งโลมหนึ่ง แล้วใครไม่รู้อีกหนึ่งจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆที่พูดมาสิริกัญญากับโลมเนี่ย ฉันอยากจะฉันอยากจะแบบว่า เออหมออ๋องหมออ๋องใช่หมออ๋องอีกหนึ่ง เขาบอกเนี่ย คนในพรรคเนี่ยมีคุณสมบัติหลายคน สามคนนี้ก็มีคุณสมบัติสามารถเป็นเป็นนายกได้นะ น้องฟังอยู่น้องหัวเราะเลยพี่กินน้ำอยู่น้ำพุ่งออกจากปากเลยอะเข้าใจปะ ป้าคะ ลุงคะ เอาอะไรมาบอกว่าเขามีคุณสมบัติคะลุงคะ แล้วพอลุงพูดอย่างนี้เสร็จนะป้าบอกไม่ได้สิลุงไม่ได้ ให้พิธาเป็นก่อนขอร้องล่ะอยากให้พิธาเป็นสักครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากเห็นความสามารถพิธาเพราะฟังแล้วเขาเก่งมากเลยอ่ะดูแล้วเขาเก่งมากเลยอ่ะอยากจะรู้ว่าเขาเก่งเหมือนที่เขาพูดจริงไหม ป้า ป้าอยากรู้ ว่าเขาจะเก่ง เก่งเหมือนที่เขาพูดจริงไหม ทุกวันนี้ป้าไม่รู้จริงๆเหรอคะ ว่าเขาเก่งอย่างที่เขาพูดจริงไหม ป้าสาบานได้ไหม แต่อย่าเลย เดี๋ยวฟ้าผ่าตายเปล่าลุงลุงป้าป้าอยู่อยู่อยู่ให้ถึงอายุไขเถอะ แล้วพอป้าแล้วพอป้าพูดอย่างเงี้ย ขอเถอะนะขอให้พิธาเป็นก่อน นะอยากให้พิธาเป็นน่ะเขาหล่อถูกใจป้าอยากไปถ่ายรูปกับเขาตอนเขาเป็นนายก ป้าชอบเขามากเลยเขาเก่งป้าอยากจะรู้ว่าเขามีความรู้ความสามารถขนาดไหนให้เขาเป็นก่อนลุงสวนขึ้นมาเลยลุงสวนขึ้นมาเลย ป้า ให้เขาไปเป็นเลขา ยู เอ็น เถอะ เพราะว่าในพรรคมีหลายคนให้คนอื่นเป็นนายกเขาวางตัวไว้แล้วป้า คุณพิธาต้องไปเป็นเลขา ยู เอ็น แล้วให้คนอื่นในพรรคเป็นนั่งนายก แล้วพอลุงไปอยู่ตรงนั้นน่ะพอพิธาไปอยู่ ยู เอ็น น่ะแล้วพรรคก้าวไกลเป็นนายกอ่ะเขาจะได้ประสานงานกัน ประสานงานกันแล้วก็จะได้ทำให้สำเร็จ อะไรที่มันไม่ดีคดีเก่าๆสิบปียี่สิบปีจะได้รื้อมาให้หมด เขาบอกว่าอะไรรู้ปะ ถ้าพิธาไปอยู่ ยู เอ็น แล้วก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วแล้วโรมเป็นนายก สองคนนี้จะทำงานประสานกัน ฉันอยากคอมเมนต์มากเลยอะ ประสานงานหรือประสานงาคะ ที่ผ่านมาบุคคลเหล่านี้ไม่เคยประสานงานกันนะคะ ที่ผ่านมาฉันเห็นแต่บุคคลเหล่านี้ประสานงากันนะคะ บุคคลเหล่านี้ประสานงานกันไม่เป็นนะคะ สัมภาษณ์แต่ละครั้ง ให้สัมภาษณ์นักข่าวแต่ละครั้งเหมือนมึงไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มนะคะ ไม่ต้องอะไรมากค่ะ คุณป้าคุณลุงฟังหนูนะคะ ล่าสุดนะคะคุณลุงคุณป้า พิธาไปพูดที่อุดรใช่ไหมคะ นักข่าวถามว่าคุณพิธาคะ ขอถามหน่อยค่ะเรื่องที่ดินเขาใหญ่ คุณพิธามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ผมคิดว่า ถ้าการจัดปัญหามันยากถ้าอย่างนั้นเราก็ยึดโฉนดสปก.ของนายทุนทั้งหมดกลับมาเลยครับ แล้วเริ่มต้นใหม่ ล้างไพ่เลยครับ อันนี้เรียกว่าประสานงาไหมคะ พิธาไม่รู้เหรอคะว่าแม่ธนาธรโดนคดีที่ดินสปก.สาม สองพันไร่อยู่ แล้วป้ากับลุงบอกว่าคนเหล่านี้เขาประสานงานกัน หนูดูแล้วเขาน่าจะประสานงานนะคะลุงกับป้า ถ้าคนหนึ่งไปอยู่ ยู เอ็น คนหนึ่งอยู่ประเทศไทย ไม่ใส่กันยับเลยเหรอคะป้า ขนาดเนี้ยเขายังไม่ปรึกษากันเลยอะค่ะ ตัดแข้งตัดขากัดกันเองอยู่หัวกันเอง ให้สัมภาษณ์ยังไงให้เข้าตัวถามจริง สัมภาษณ์ยังไงให้เพื่อนลำบากใจ ให้สัมภาษณ์ยังไง ให้แม่เพื่อนร้อง เชื่อไหมแม่คุณพิแม่คุณธนาธรเห็นคุณพิธาสัมภาษณ์แบบนี้ แม่คุณแม่คุณธนาธรร้องเลยนะไอ้ยา อาพิธา ลือพุกได้ยังไงวะ ให้บางยึดที่ดินสปก.ทั้งหมดแล้วเลิกใหม่ แล้วอัวเสียเงินไปสองพันไร่อ่ะอัวจะทางยังไงสองพันไร่สามพันไร่ของอัว อภิธา มึงอย่าโง่ ตัดมาที่คุณลุงคุณป้า คุณพิธาเก่งมากมีความสามารถ ดูสิ ซี เอ อ๋ออะไรนะ ยู เอ็น ยังอยากได้เป็นเลขาเลย คิดดูนะ คนเก่งๆอ่ะใครๆก็อยากได้แย่จัง คุณป้าคนหนึ่งพูดอย่างนี้จริงๆที่น้องไปฟังคุณป้าคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาระหว่างลุงกับป้าสองคนนี้ คุณป้าคนที่สามพูดขึ้นมา ว่าแย่จัง ไอเรามันก็เก่งซะด้วย คนเก่งๆนะใครๆก็อยากได้ตัวเนาะ อยากไปคอมเมนต์บอกป้าจัง ทีนี้ละว้าวุ่นเลย เก่งซะด้วย ขนาดดูสิให้สัมภาษณ์ยังไง ไม่ได้สงสารเพื่อนเลย ตอนให้สัมภาษณ์ถามจริงๆได้ปรึกษาแม่เพื่อนไหม ได้ปรึกษาเจ้าของพรรคไหม ตอนคุณให้สัมภาษณ์คุณรู้ไหมธนาธรกำหมัดแล้วนะธนาธรกำหมัดแล้วนะธนาธรยืนกำหมัดแล้วนะ หรือคิดอีกแบบหนึ่งคือ เออมึงโชว์โง่ไปเถอะโชว์ไปเยอะๆจะได้ถึงคิวกูทุกคนนึกออกปะ ทุกคนบอกกูไม่เกี่ยวจริง ไม่พี่เบสเอ่อคุณสมพร เขาอะไม่ปรึกษาใครแล้วไม่มีความคิดด้วย ไม่มีความคิดด้วย คนเราถ้ามีความคิดเราควรจะตอบอย่างอื่น แต่อันนี้ตอบเอาเท่ตอบเอาหล่อ คือตอบไปกล่าวว่ากูหล่อแล้ว ตอบแบบนี้กูหล่อแล้ว กูหล่อแน่ แล้วแค่นั้นไม่พอนะคุณลุงคุณป้าบอกว่าอะไร เนี่ยคือคนเก่ง ป้าคะลุงคะมาฟังสลิ่มเขาพูดบ้าง คุณลุงกับป้าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่ง มาฟังสลิ่มพูด คุณลุงกับคุณป้าจะได้เปิดโลก และฉันชอบคุณลุงคุณป้านะ บอกว่าอะไรหรือป้าเวลาสลิ่มเข้าไปคอมเมนต์นะ คุณลุงคุณป้าบอกว่า ขอโทษนะคะใครที่มาคอมเมนต์แซะคอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะถูกไล่ออกไปนะคะ แล้วพวกคุณจะไม่มีโอกาสได้เข้ามารับฟังข้อมูลดีๆในช่องนี้อีกนะคะ แล้วพวกคุณจะถูกบล็อก แล้วพวกคุณจะไม่สามารถ ได้มารับฟังข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ นี่คือข้อมูลที่เป็นจริงคนฉลาดฉลาดเขามาแลกเปลี่ยนข้อมูลคนฉลาดฉลาดคนเก่งๆเขามาคุยกันนะคะ คนเก้าสิบคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เขามาหาความรู้นะคะ ช่องนี้เราให้ความรู้นะคะ ให้ความสามารถนะคะ อยากบอกป้าว่าอะไรหรือปะ ป้าคะ ที่หนูเข้ามาดูเนี่ย พวกลุงกับป้าไม่ได้มีความรู้เลยค่ะ ที่ลุงกับป้าพูดไม่ต่างจากคนพวกนั้นแถเลยค่ะ คือ คุณลุงกับป้าคะ ที่พูดกันอยู่เนี่ยอย่าเรียกว่าความรู้ เรียกว่า แม่ค้าในตลาดคุยกัน หรือเรียกว่าชาวบ้านสามชาวบ้านสี่ชาวบ้านห้า คุยกัน แต่เปลี่ยนจากการนั่งคุยกันในตลาดมาคุยกันใน ติ๊กต็อก ค่ะ อย่าหาว่าหนูดูถูกเลยนะคะลุงลุงป้าป้า ที่พูดมาเนี่ยเหมือนลุงกับป้าไม่เคยหาข้อมูลนะคะ แล้วคุณป้าคนเจ้าของห้องพูดว่าไงรู้ป่ะใส่เสื้อส้มแล้วมีโลโก้ก้าวไกลแล้วพูดว่า ช่องนี้ คือช่องที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธา ใครที่อยากจะก้าวไปด้วยกันก้าวไปกับก้าวไกล ก็ฟังต่อนะคะห้องนี้สาระดีๆทั้งนั้นความรู้ทั้งนั้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้อยากไปกับก้าวไกล ก็เชิญออกไปนะคะ ถ้าไม่ออกไปเราจะดีดคุณออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเก้าสิบคนในห้องนี้ ดิฉันบอกเลยนะคะ เราจะก้าวไปด้วยกันค่ะก้าวไปกับก้าวไกล และทุกคนต้องมีความหวังนะคะ ว่าพิธาจะได้เป็นนายกค่ะ เขาพูดอย่างนี้จริงๆ คุณป้าเขาพูดอย่างนี้จริงๆจนน้องต้องคอมเมนต์บอกไปว่าอะไรรู้ป่ะขออนุญาตนะคะคุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณป้าตลกดีค่ะชอบ และอีคุณป้าคนนั้นตอบกลับมา ขอบคุณค่ะ